ให้ตายเถอะทั้งที่ความจริงแล้วฉันควรจะอยู่โรงแรมห้าดาวแท้ๆแต่ทำไมต้องมาอยู่ในที่แออัดแบบนี้ด้วยเนี่ย
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรนักหนาวะเพื่อนก็ดีกว่าเราไปอยู่ในป่าก็แล้วกันนะ
นั่นดิ อย่างน้อยก็ได้มีที่ซุกหัวนอนแล้ววะ อ้าวน่าอย่าไปใส่ใจเพื่อนเราเลย มันก็บ่นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วแหละ ยังไงก็วันนี้พักให้เต็มที่กันแล้วกันนะ พรุ่งนี้มีอะไรต้องทำอีกเยอะ นั่นดิ ฝันดีนะพวกนาย แม่วันนี้อากาศดีออกไปเดินเล่นสักหน่อยดีกว่านะเรา
สองนาทีที่แล้ว
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไอ้สองตัวนี้มันเสือกเล่นพิเรนไปกินของหมดอายุเข้าจนตอนนี้อาหารเป็นพิษนอนสลบเหมืออยู่ตรงนั้นน่ะ ฮ่าไอ้พวกโง่เอ้ย
จะว่าไปแถวนี้มันเงียบๆแปลกๆแฮะ เอ่อ อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้อเซปตันเหรอ ตามมาถึงที่นี่เลยสินะ เฮ้ยเจ้า ก็เข้ามาสิ ไอ้แมลงสาบ เฮ้อทำได้แค่นี้เองเหรอ งานนี้ชักท่าไม่ดีซะแล้ว